สวัสดีครับ ผมภัทรโรจน์อิทธิปัญญาศักดิ์นะครับ คนที่ เป็นคนดำเนินการโครงการ The Forest Cafe and Restaurant ทั้งหมดนะครับ ออกแบบแล้วก็ดีไซน์งานทั้งหมดนะครับ ซึ่งตรงนี้ The Forest ไม่ใช่แค่เรานะครับ เราจะร่วมกับ หลายๆท่านหลาย ๆ องค์กร แล้วก็พันธมิตรทุกคนนะครับ ผู้ที่มาใช้บริการที่ร้านกาแฟเราจะได้รับความประทับใจยังไม่พอสามารถที่จะแบ่งปันธุรกิจกับเราได้ด้วยนะครับ นี่คือคอนเซ็ปต์ The Forest ซึ่งจะมีน้องๆนะครับ คนหล่อมาชงกาแฟ คนสวยมาเสิร์ฟกาแฟนะครับ นี่คือคอนเซ็ปต์เรานะครับ ใครไม่เสิร์ฟเราเสิร์ฟ ใครไม่บริการเรา เราจะทำนะครับ นี่คือคอนเซ็ปต์ของ The Forest ครับ วันนี้อยากฟังน้องๆด้วยนะครับ ว่าเป็นไงบ้างมาวันนี้ครับ
สำหรับคอนเซ็ปต์ Forest วันนี้นะครับ ก็คือน่าสนใจมากๆสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาร่วมแฟรนไชส์กับ Forest นะครับ Forest เองมีสัญญาที่ไม่ใช่แค่มาซื้อแฟรนไชส์เนาะแต่ลงทุนร่วมกันในระยะยาว ดังนั้นการันตีรายได้แล้วก็ การ return เร็วแน่นอนครับ อันนี้น่าสนใจมากๆในรูปแบบธุรกิจของ Forest ครับ
โอเคครับก็สำหรับใครเนาะที่อยากเขาเรียกว่าอยากเป็นเจ้าของธุรกิจอยากลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเรื่องของคาเฟ่
ร้านกาแฟ
เจ้าของร้านกาแฟ
ไม่ต้องเหนื่อย
แล้วไม่ต้องเหนื่อยด้วยแล้วก็
เดี๋ยวเราบริหารจัดการให้
มีคนช่วยบริหารจัดการมีคนช่วยอบรมบาริสต้าแล้วก็รวมถึงพนักงานด้วย
ใช่ ใช่ครับ
มีสามขนาดด้วยกันเนาะก็ผมรู้สึกว่าฟังแล้วก็เอออยากเป็นเจ้าของธุรกิจสักหนึ่ง shop นะครับผมไหนครับ
อ่ะสองสาวสาว แนะนำตัวเองครับ
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาร่วมงานครั้งนี้แล้วก็รู้สึกว่าอ่า Forensic เนี่ยเป็นที่ที่สร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนรุ่นใหม่ด้วยเช่นกันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแพทค่ะ สุมามาทองเกตนะคะ ก็วันนี้ก็ดีใจมากค่ะ ส่วนตัวก็คือชอบ เอ่อกาแฟอยู่แล้วค่ะ แล้วก็อยากจะเปิดเปิดร้านกาแฟด้วยนะคะ วันนี้ได้มาฟังก็รู้สึกแบบ น่าสนใจแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะ
ตอนนี้บ้าง
ทุกคนพูดเรื่อง productivity กับเรื่อง profit ไปแล้วเนอะผมขอพูดเรื่อง architecture บ้างนะครับ เพราะว่าผมชอบคอนเซ็ปต์หนึ่งที่บอกว่าเราจะมีการอ่ามี adjustment ให้กับ การเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีการ interior ที่เข้ากับสภาพแวดล้อมสภาพ regional ของสถานที่นั้นๆนะครับ อันนี้ผมว่าเป็นคอนเซ็ปต์ที่ดีนะครับทำให้รู้สึกว่าอ่าคนที่อยู่ในท้องถิ่นมีส่วนร่วมกับการกับการเข้ามาใช้บริการในคาเฟ่ด้วยนะครับ
ก็สวัสดีครับ นายชัยพัฒน์พิลึกแท็กเตอร์นะครับ ก็แท็กเตอร์เป็นคนที่ชอบทานกาแฟดื่มกาแฟอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เห็นว่าการทำแฟรนไชส์เนี่ยเราเคยคิดจะทำอยู่แล้ว เราคิดว่า ถ้าใครมีโอกาสที่จะทำตรงนี้ก็อยากจะเชิญเชิญชวนให้มาทำร่วมกันนะครับ จะเป็นเรื่องที่ดีมากเลย
อ่ะท่านต่อไป
ก็รู้สึกดีนะคะที่มาร่วมงานวันนี้นะคะ จะได้เรียนรู้การ
เอ่อปลูกกาแฟนะคะ เพื่อที่แบบว่าเราจะได้แบบไปต่อยอดในที่ต่างๆได้นะคะ ก็คือแบบว่าปกติก็แบบเป็นคนชอบดื่มพวกกาแฟพวกอะไรนี้อยู่แล้วอะค่ะ ก็คือได้แบบความรู้มากเลยค่ะ
อ่ะคนสุดท้ายแนะนำตัวเอง
ค่ะแปมนะคะ ก็วันนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ แล้วก็เห็นว่าธุรกิจนี้นะคะ ก็เป็นธุรกิจที่กำลังจะเติบโตในอนาคตด้วย แล้วก็รู้สึกว่าการตลาดเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ชอบด้วย แล้วก็ฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะมาทำงานด้วยเลยค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าสุดท้ายให้พี่พงษ์ฝาก
ครับก็ฝากถึง พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ลูกค้าที่สนใจในธุรกิจกาแฟนะครับ The Forest คือทางเลือกใหม่นะครับ ซึ่ง ร่วมกับงานกับเรานะครับจะง่ายในการจัดการนะครับเพราะเรามีทีมมืออาชีพทั้งหมดนะครับ ทั้งระบบการฝึกอบรมและระบบการบริหารแฟรนไชส์นะครับและระบบการขายนะครับ ทุกอย่างเราทำทุกอย่างให้ complete หมดท่านได้เดินเข้ามาร่วมกับเรา ท่านจะประสบความสำเร็จแน่นอนครับขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณครับ ภาพนิดนึง